สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่องอาบูซูลูสาวอาข่าค่ะ วันนี้นะคะมิวก็พาทุกคนมาชมสวนนะคะ สวนที่ปลูกข้าวดอยแล้วก็ทั้งข้าวโพด แล้วก็วันนี้มิวกับคุณแม่นะคะ มาเก็บแตงกวาดอยนะคะ แตงกวาดอยที่ลูกใหญ่ๆอ่ะทุกคนก็คือปลูกกับข้าวดอยไปเลยนะคะ ไม่ได้แบบปลูกแบบเลื้อยขึ้นอะไรนะคะ ปลูกแบบ ก็คือหวานแล้วก็ปลูกกับข้าวไปเลยนะคะ เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปดูนะคะ แล้วจะอยากให้ชมบรรยากาศทางนี้นะทุกคน สวยไหมคะ โอ้ย คือสบายตามากเลยอ่ะ ฟินมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาฟินกับมิวสิกนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นลานตาเยิ้มที่บ้านมิวสิกทำไว้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ สิ้นปีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ ก็ทักมาหามิวสิกได้ เดี๋ยวมิวพาเที่ยวนะคะ พาเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ พาไปเก็บชา พามาตามข้าวปุ๊กนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกกิจกรรมเยอะๆเลยที่สนุกๆที่ให้ทุกคนทำนะคะ ก็คือมาทำร่วมแลกเปลี่ยนด้วยกันไงค่ะทุกคนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนสิ้นปีนี้มาเที่ยวนะคะ มาแคมปิ้งด้วยกันค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปที่สวนเดี๋ยวมิวจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บแตงกวาดอย มีแตงไทยไหมคะแม่
มาเอาล่าสิเดียม
แตงไทยยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าแตงกวาเนี่ยสุกแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดมิวสิกนะคะ มิวก็จะ ไปเก็บผลไม้ต่างๆ เอาไปกินกับญาติพี่น้องนะคะ ไปค่ะทุกคน อยู่ทางนี้ก็สวยมากเลยนะคะ ดูเนาะแม่เนาะ
เยี่ยมมือ
กว้างๆสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เอฟซี่ก็มาด้วยนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะทุกคนคือไม่เบื่อเลยจริงๆ เนี่ย เดินมาก็เห็นหน่อไม้แล้วหน่อไร่นะคะ นี่เป็นหน่อไร่ นี่ หากินอย่างนี้เลย อันนี้ก็เป็นหน่อไร่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สั่งได้นะทุกคน <sighs> อยู่กับธรรมชาตินะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนนี้มีอะไรให้กินเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ป่าหรือว่าผักที่ขึ้นตามธรรมชาติที่ชอบขึ้นตามลำห้วยอย่าง เช่นผักกูดหรือว่าผักลืมผัว มิวชอบเรียกว่าผักลืมผัวนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากเป็นผักที่กินแล้วคือแบบ ไม่เผื่อใครเลยลืมทุกคน <laughs> ลืมทุกคนเลยเนาะแม่เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นหน่อไร่นะคะ ยังมีไม้ไผ่อีกสวยๆเยอะมากเลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมข้าวดอยไปค่ะแม่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมข้าวดอย โอ้เขียวขจีสวยมาก โอ้ ทุกคน สดชื่นไหม บรรยากาศคือดีมาก อันนี้ขนาด 4:30แล้วนะคะยังแดดจ้าสว่างขนาดนี้คือแสดงว่า ฝนไม่น่าจะตกแล้วแหละพรุ่งนี้มิวก็ภาวนาไม่ให้ฝนตกเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดมิวสิกนะคะจะได้แบบสดใสนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมิวจะพาไป ตรงกลางข้าวเลยนะคะเข้าดอยเลยเดี๋ยว จะได้ชมบรรยากาศเข้าดอยไปด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกชาไว้ด้วย ปลูกชาไว้ด้วยนะคะเพิ่งมาปลูกได้ไม่กี่วันเอง อันนี้เป็นปลูกชาขั้นบันไดไว้นะคะช่วงที่ชายังไม่โตเนี่ยก็ปลูกข้าวไว้เนาะแม่เนาะ
อืม
ไป เดี๋ยวมิวก็จะเดินดูนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนเริ่มออกรวงใช่ไหมคะ สวยมากอุ้ยธรรมชาติดีมากเลยอ่ะ ช่วงที่ข้าวเขียวขจีก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะช่วงที่ข้าวแบบว่า เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะเหลืองๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้สวยมากเลย อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขค่ะทุกคนไม่เบื่อนะคะ เป๊ปซี่เป๊ปซี่เข้าอันนี้หมดแล้วนะ เป๊ปซี่ มิวจะให้ดูนะคะ โอ้แม่ส่องใกล้ๆค่ะ ว้าวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเก็บเลยนะ นี่ อันนี้เป็นแตงกวาดอยนะคะแตงกวาดอยจะลูกใหญ่อย่างนี้เลยนะ มีใหญ่กว่านี้อีกค่ะ นี่ ทุกคนเห็นไหมโคตรใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่มาก อุ้ย หลายคนถามว่าเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะ
ไม่ 我见了你。
นี่ เห็นไหมคะหลายคนถามว่าเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะเอาไปผัดกับไข่ก็คือเอาไปหั่นจิ้มกับเกลือก็ได้นะคะหรือว่าเอาไปแกงใส่หมูก็อร่อยนะคะ มันจะมีทั้งแบบเปรี้ยวแล้วก็แบบไม่เปรี้ยวนะคะ โอ้แค่3 ลูกอะเต็มตะกร้าแล้ว เต็มกล้วยแล้วนะคะ อุ้ยตรงนั้นก็มีอีกแม่
两头。
นี่ไงทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็นแตงไทยนะคะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะนี่เป็นแตงไทยดูใกล้ๆนะคะแม่ นี่อันนี้เป็นแตงไทยแต่ว่ายังไม่สุกค่ะ เจออีกลูกนึงแล้วนะคะทุกคน มันมีเยอะมากแต่ว่าคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เอาไว้ ปลูกไว้ปีหน้าด้วยเนาะแม่เนาะเพราะว่าเมล็ดนะคะเราสามารถเก็บไว้แล้วก็ ตากแห้งไว้อะค่ะทุกคนตากแห้งแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ปลูกปีหน้าได้อีกนะคะ นี่ว้าวมด เดี๋ยวเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดมิวสิกค่ะต้องเก็บเยอะๆเอาไป ให้ญาติๆกินด้วยนะคะเมื่อกี้เก็บได้3ลูกแล้วนะคะอันนี้อีกลูกนึงเป็น4ลูกแล้วใหญ่มากเลย ทุกคนอร่อยมากจริงๆอันนี้มันหวานเนาะแม่เนาะมันหวานมากปลูกพร้อมกับข้าวอย่างนี้ไปเลยนะคะ
我去了。
แล้วก็มาหาอย่างเงี้ย ธรรมชาติไหมทุกคนอุ้ยแม่นี่อันนี้เก็บไหม
这个写的，
อันนี้ด้วยเนาะ
撇的写，嗯。
ลูกนี้ก็สุก อันนี้น่าจะสุกแล้วเนี่ยสุกแบบ เข้มๆละ ทุกคนถ้าเกิดว่าสุกแบบเข้มๆอย่างเงี้ยเป็นสีเหลืองเลยก็มีนะสีเหลืองเข้มแบบโหเหลืองเข้มๆแบบนั้นก็อร่อยมาก แล้วก็แบบมันจะมี อ๋อแล้วมีแต่คนถามว่ามีแบบอ่อนไหมอ่อนก็มีค่ะทุกคนแต่ว่าอ่อนนะห้ามให้สุกถึงขนาดเนี้ยถ้าเกิดว่าเห็นแบบอ่อนๆก็เก็บกินได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไว้นานขนาดเนี้ยก็คือเอาไว้แบบเก็บเมล็ดไว้ปลูกปีหน้าอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่า แบบเมล็ดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายากแล้วค่ะแต่ว่าต้องเก็บไว้ถ้าเราเก็บไว้ก็จะมีปลูกนะคะอันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะคะแข็งมากเลย นี่ใช่ป่ะเลยหมอ
ba ja ya me
ว่าพี่ว่า
lo lo
จริงๆเราจำมาหรอว่าจริงๆกลมๆแล้วอะไรเงี้ย
này
เนี่ยลูกนี้ กลมๆอ่ะแม่
ờ bia lo bia
นี่ อันนี้ลูกหนึ่งตอนนี้เจออีกลูกหนึ่งนะคะโอ้ลูกนี้น่ารักมาก
เธอชิว 去了东。
อุ้ย ลูกนี้เหมือนเมลอนเลยอ่ะแม่ ดูสิ เป็นแตงกวากลมๆนะคะทุกคนเคยเห็นไหมโอ้ยตื่นเต้น อยู่บนดอยมิวอะมิวนี่นะตั้งแต่มาอยู่บนดอยเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตแบบสดใสมากเพราะว่าคือได้เห็นอะไรแบบแปลกๆหรือว่าน่าตื่นเต้นแบบ มีความสุขอะทุกคนอยู่กับธรรมชาตินะคะมีความสุขมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสแล้วก็ถ้าเมื่อกี้เอามีดมานะมิวจะผ่ากินให้ทุกคนเลยแต่ว่าเดี๋ยวมิวไปผ่าตรงข้างบนดีกว่าไม่ได้เอามีดมาด้วยอยู่ที่รถนะคะนี่ เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นนะ แตงกวากลมๆนะคะ แตงไทยก็มีค่ะทุกคนแต่ว่ายังไม่สุก เว้ยเอ้ยลูกนี้เน่าแล้วแม่ นี่ลูกนี้เน่าแล้ว
Bùi ngã bùi.
เว้ยไม่อยากไหน
Ừ, bây giờ này.
น่าจะ สุกสัก อัน
Giờ nó nó giờ nó.
น่าจะสุกสักลูกหนึ่งแล้วแม่
Nhắm nó liền à.
น่าจะพอแล้วนะคะทุกคนพอกินแล้วเพราะว่าเก็บไป6ลูกแล้วนะคะ6ลูกก็คือลูกใหญ่มากคือ กินทั้งครอบครัวก็กินไม่หมดต้องเรียกญาติทุกคนมากินนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวมิวไปพา กินโชว์สัก1ลูกให้ทุกคนดู เหนื่อย หอบนิดนึงเดี๋ยวที่สิเปียมามังอ่ะ
เปียแล้ว สิงอ่ะล่ะ เดี๋ยวตี
นี่ไงทุกคนอันนี้คือแบบอ่อนนะคะมีแต่คนถามว่ามีอ่อนไหม อ่อน อันนี้ขนาดอ่อนนะทุกคนยังใหญ่ขนาดเนี้ยดู เดี๋ยวมิวจะไป กัดกินให้ทุกคนดูข้างบนนะคะ แล้วก็จริงๆอะไร
จริงไม่ได้จริงอ่ะ
ก็สิหัวเช่จริง
เออสิหัวเช่ง เดี๋ยวสิหัวเช่งมาเอาละสิ มาก็ละสิ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะคะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ อยู่ที่คุณแม่อีก3ลูกแล้วก็อยู่ที่มิวสิกอีก3ลูกนะคะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน นี่ก็เป็น ข้าวโพดนะคะทุกคนที่จะให้น้องไก่กับน้องหมูป่านะคะ นี่ ก็ปลูกไว้ไม่ค่อยเยอะนะคะปลูกไว้2ถุงเอง ก็เริ่มรกแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะนี่เห็นไหมทุกคนที่แพค่ะการเก็บน้ำไว้ตรงนู้นนะคะ ก็อยู่ตรงนู้น นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอฝางเลยนะคะ สวยไหมทุกคน เดี๋ยวไปกินแตงกวาให้ทุกคนดูนะคะไปค่ะแม่ แล้วก็สีๆเลยเนี่ยเล็กๆก็มีเยอะเลยเนี่ย แม่
ก็มันยังไม่ยุติ
พักก่อน <laughs> พักก่อนนะคะ โอ้ยทุกคน เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวมิวจะพา แตงกวากินแล้วนะคะอันนี้เป็นแตงกวาอ่อนๆนะคะทุกคนที่หลายคนถามมานะคะ ถ่ายอย่างนี้เลยแม่มาส่องใกล้ๆค่ะบรรยากาศก็ดีมากทุกคน ลมเย็นมากเลยนะคะ คือแบบฟินมากเลยอะ แต่ถือว่านี่เริ่มอันนี้ไม่ได้อ่อนมากนะแม่อันนี้ก็เหมือนจะเริ่มแข็งแล้วเหมือนกันอะ นี่ทุกคน อร่อยมาก กินแบบ สดๆอย่างนี้ก็อร่อยนะคะ หวานมากเลยอ่ะ เอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปจิ้มเกลือ น้ำพริกผงชูรสผสมกันก็อร่อยนะ หรือว่าเกลือแค่เกลือก็ได้ค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะ ทุกคนจากที่ฝนตกมาแบบหลายวันจนแบบว่าดินสไลด์ถนนปิดหมู่บ้านขุนสวยเลยออกไปก็ไม่ได้เข้ามาก็ไม่ได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นมากเลย